สวัสดีครับ iOS 14 ตัวเต็มใกล้จะมากันแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้ทดลองทดสอบ iOS 14 Beta กันมาจนถึงเวอร์ชัน8 ซึ่งก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องครับ วันนี้เราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ของ iOS 14 Beta 8 บน iPhone 11 Pro Max ที่อีกไม่นานก็จะกลายเป็นเครื่องรุ่นเก่าไปแล้วครับ ผลการทดสอบจะเป็นยังไง จะต่างจากเดิมหรือไม่ ไปชมผลลัพธ์พร้อมๆ กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14 Beta 7 บน iPhone 11 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงนิดนึงครับ แต่ Multi Core เพิ่มขึ้นพอสมควร ชดเชยจากเวอร์ชั่นก่อนหน้าที่ลดลงไปพอสมควรครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากที่พุ่งมาหลายเวอร์ชันจน Beta 7 ลดลง พอเป็น Beta 8 ก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ แต่จากการทดสอบการใช้งานความเร็วโดยรวมก็ไม่รู้สึกแตกต่างจากเดิมนะครับ ทดสอบความเร็วกันไปแล้ว เราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อครับ ผลลัพธ์ใน Beta 7 ทำได้ดีมาก ขอให้ Beta 8 ไม่เปลี่ยนแปลงด้วยเถอะเพียง สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone 11 Pro Max ใช้จอแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอ burn หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 11 Pro Max ปรากฏว่า iOS 14 Beta 8 ยังคงสดใส ใช้ไปเพียง 1% เหลือ 99% เหมือนใน Beta 7 ดีกว่า Beta ก่อนหน้าทั้งหมด ผลลัพธ์น่าพอใจมากๆครับ การอัปเดตเป็น iOS 14 Beta 8 บน iPhone 11 Pro Max ความเร็วลดลงเล็กน้อย แต่แบตเตอรี่ยังดีเหมือนเดิม เบต้านี้กดอัปเดตกันต่อได้สบายๆอีกเช่นกันครับ เพื่อนๆใช้เบต้าอะไรก่อนหน้า อัปเดตเป็นเบต้า 8 กันได้นะครับ ไม่มีอะไรต้องให้กังวลใจ แล้วไปลุ้นงานของ Apple ในสัปดาห์หน้า และลุ้นกันว่า iPhone 12 และ iOS 14 จะมาเมื่อไหร่ครับ มาปุ๊บ เพื่อนๆ สามารถติดตามข้อมูลการอัปเดตได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ